สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับเดี๋ยวพานี้จะพาทุกคนไป ตามหามือถือที่หายนะครับหรือว่าใครที่ทำหายหรือว่าลืมไว้ที่ไหนสักแห่งแต่จำไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการตามหามือถือนะครับ หรือว่าตรวจเช็คว่ามือถือของเราเนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่บริเวณไหนอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับอยู่ที่ไหนนะครับแล้ววิธีการ ที่จะเข้าไปเอาเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับก่อนอื่นให้ทุกคนไปที่การตั้งค่าครับผม จากนั้นก็เลือกไปที่ ความปลอดภัยของอุปกรณ์นะครับ พอถึงหน้านี้ให้ทุกคนเลือก หาอุปกรณ์ของฉันนะครับ พอถึงหน้านี้ให้ทุกคนเลือกไปที่หาอุปกรณ์ของฉัน นะครับ มันก็จะมาสู่หน้านี้ครับทุกคน นี่ครับ เราก็กดค้นหานะครับจากตรงนี้นะครับ เราก็ซูมเข้าไปครับว่าตอนนี้มือถือของเราอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะบอก นี่ครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อยู่แถวไหนนะครับก็ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามา ใกล้บริเวณของโทรศัพท์เนี่ย เขาก็จะบอกหมดนะถนนซอกซอยนะครับ ถ้าเราเข้ามาใกล้โทรศัพท์แล้วนะสมมติว่าเรา มาถึงหน้าบ้านของโทรศัพท์ที่เรา ทำไว้เนี่ยเราก็ทำการเปิดเสียงตรงนี้ครับ โทรศัพท์ของเราก็จะเปิดเสียงนะครับมีเสียง สั่นออกมานะครับสำหรับมือถือของเราที่เปิดไว้นะครับ วิธีนี้นะครับ บางคนที่เอาโทรศัพท์เราไปเนี่ยถ้าเขายังใช้ Gmail ของเราอยู่เนี่ย ยังใช้อีเมลของเราอยู่เนี่ยโดยส่วนมากเขาก็ยังใช้นะเขาจะเปลี่ยนแค่ซิมนะครับ เราก็สามารถค้นหามือถือของเราได้จากตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่วิธีการค้นหามือถือที่สูญหายนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ